Me, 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 only me, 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 sexy me.
สวัสดีค่ะ ดิฉันจุสวยสะพรึง คงไม่มีใครไม่รู้จักจุสวยสะพรึง STAT 44ใช่ไหมคะ บางทีนะคะ จุก็สงสัยนะคะว่า เวลาจุจะเลือกซื้อทีวีรถยนต์แอร์ตู้เย็น สบู่ยาสีฟันยาสระผมรองเท้าคอนแทคเลนส์มาสคาร่าลิปสติกโรลออนกระเป๋าชุดดำน้ำชานมไข่มุกโยเกิร์ตนมเปรี้ยวนมหวานนมจืดรวมถึงน้ำอัดลมเนี่ยเขาเลือกซื้อกันจากยี่ห้อหรือเปล่านะ ถ้าสงสัยก็มาหาคำตอบกันดีกว่าค่ะ ว่าแต่เราจะหาความจริงจากสินค้าอะไรดีล่ะโอ้ยแฟนใหม่แกเหรอหล่อจังเลยอะอิงโอ้ยกล้ามเป็นมันๆเลยเว้ยแกถามจากที่ไหนอะ โอ้ แต่ฉันว่าเขาก็หล่อดีแต่ก็
นี่ไง
ติดอะไรสักอย่างอะ
น้ำที่ฝากเอิร์ธ
อะไรอ่ะ อุ้ยไม่เอาไม่ชอบกินเอส
ทำไมเฮ้ยมันก็เหมือนกันนั่นแหละน้ำสีดำเหมือนกัน
ไม่เอากินเป๊ปซี่
ทำไมมาให้ลองกินหรือยังอ่ะ
ยัง
อ่ะแล้วไม่ลอง
ก็ไม่ชอบแบบไม่อยากลอง
ไม่ลองจะรู้เหรอ
ไม่เอา
อะไรวะ
อ๋อ รู้แล้วว่าจะทำเรื่องอะไร จุจะทำเรื่องน้ำอัดลมเอสและเป๊ปซี่เหมือนเมื่อกี้นี้ดีกว่า ค่ะ เดี๋ยวจูจะพาไปดูขั้นตอนการทำวิจัย ซึ่งวิจัยนี้มีชื่อเรื่องว่า อิทธิพลของตราสินค้า ต่อการเลือกบริโภคเครื่องดื่มน้ำอัดลมเอสและเป๊ปซี่กรณีศึกษา นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ หลังจากที่เราได้หัวข้อแล้วนะคะ เราจะมาดูว่าก่อนการสำรวจเราต้องเตรียมอะไรบ้าง ชึบ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาเตรียมแก้วน้ำสองแก้วที่เหมือนกันทุกประการค่ะ แก้วแรกเราจะใส่ เป๊ปซี่ค่ะ เทลงไป แก้วที่สองเราจะใส่เอสเทลงไปในปริมาณที่พอๆกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูต่อไปว่าเราจะทำยังไงกับผู้ทดลองของเรานะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องชุมนุมสถิตินะคะ คราวนี้จู่จะพาเพื่อนๆมาดูว่าขั้นตอนการทดลองนั้นเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะเราแอบเห็นหนุ่มหล่อคนหนึ่งอยู่มุมห้องค่ะ ซึ่งเป็นรองประธานชุมนุมหนุ่มสุดฮอตแห่ง STAT 44พี่พีใหญ่ของเรานั่นเองนะคะ ไปหาพี่พีใหญ่ดีกว่า พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ไง
ว่างไหมคะ
ว่างว่าง
โอเค งั้นจู่ขอถามพี่ใหญ่คำถามแรกหน่อย ปกติเนี่ยถ้าให้เลือกดื่มระหว่าง S กับเป๊ปซี่เนี่ยพี่ใหญ่อะจะเลือกดื่มอะไรคะ
เราว่าเราเลือกเป๊ปซี่อ่ะ
เลือกเป๊ปซี่นะคะ งั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ จู่ขอจะให้พี่ใหญ่เนี่ยช่วยดื่มน้ำสองแก้วนี้หน่อย แล้วเลือกว่าพี่ใหญ่ชอบแก้วไหนมากกว่ากันนะคะ โอเค ค่ะ แก้วแรกนะคะ พี่ใหญ่ดื่มให้หมดเลยนะคะ สงสาร ค่ะ ต่อไปนะคะ แก้วที่สองค่ะ พี่ใหญ่ชอบแก้วไหนมากกว่ากันคะ
ชอบแก้วที่สอง
แก้วที่สองนะคะ พี่ใหญ่ชอบแก้วที่สองคือแก้ว
Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me. Me, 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 me.
จากการทำการสำรวจในหัวข้อ อิทธิพลของตราสินค้าต่อการเลือกบริโภค เครื่องดื่มน้ำอัดลม เอส และเป๊ปซี่ โดยการเลือกบริโภคจากตราสินค้า หรือว่าเลือกบริโภคจากรสชาติ ซึ่งสำรวจจากนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำนวนทั้งหมด 60 คน ผลปรากฏว่า มีคนเลือกบริโภคเป๊ปซี่จากแบรนด์ถึง 73% และคนเลือกบริโภคเอส 27% ส่วนการเลือกบริโภคจากรสชาติ มีคนเลือกบริโภคเป๊ปซี่ 57% และเลือกบริโภคเอส 43% จะเห็นได้ว่าคนที่เลือกบริโภคเครื่องดื่มน้ำอัดลมจากตราสินค้า และคนที่เลือกบริโภคเครื่องดื่มน้ำอัดลมจากรสชาติ มีสัดส่วนที่แตกต่างกัน สรุปได้ว่า อิทธิพลของตราสินค้า มีผลต่อพฤติกรรมของการเลือกบริโภค